สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผม พบกับช่องพลายเบ็นนะครับผมวันนี้เรา ให้แม่ๆมาดูครับผมพาพี่บัวเงินมา ออกกำลังกายนะครับผมอาบน้ำเล่นน้ำนะครับผม โอ้โหตรงนี้เล่นไม่ได้นะครับผมอันนี้เป็นน้ำคลองนะผมก็ปล่อยมา โอ้ดูแวะแวะก่อนแวะก่อน แวะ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 ครับผมแวะแวะ แวะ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 โอ้แดดแดดแดด แดดแดดแดด เอาไม่กินนะครับผมไม่กิน นี่น้ำคลองนะครับผมเขาปล่อยมานะครับผม สูบจากน้ำชีขึ้นมานะครับผม
อันนี้มันลึกจริงๆค่ะพ่อ
โอ้นี่ครับพ่อแม่บรรยากาศทุ่งนานะครับผมบ้านๆนะครับผม ไปแล้วไปอาบน้ำนะครับผมพี่บัวเงิน นี่ผมไปแล้วผมพี่บัวเงิน โอ้เขาปล่อยน้ำใส่นานะครับผมมาสูบน้ำใส่นาครับผม แรงมากนะครับผมโอ้นาทุ่งนา เขียวมากครับผมเขียวขจีนะครับผม อ๋อเดี๋ยวตามพี่บัวเงินไปดีกว่าครับผม แอบจิบน้ำไปเรื่อยๆนะครับผมแอบจิบไปเรื่อยๆครับผมพี่บัวเงิน จิบน้ำคลองนะครับผมอันนี้ <coughs> ก็ปล่อยไปสายยาวนะผมน้ำเลยโอ้ดูน้ำ โอ้ยน่าอาบมากครับผม
มันมีน่าเล่นอยู่ตรงนี้น่าเล่น
โอ้นี่ดู โอ้ดูน้ำนี่ครับผมพี่บัวเงินเรา เดินชิมไปเรื่อยๆนะครับผมเดินชิมไปเรื่อยๆ <coughs> น่าจะไม่ถูกใจนะครับผมน่าจะลงแบบ สระเลยนะร่มจะลงแม่น้ำใหญ่เลยนะครับผมพี่บัวเงิน นี่นะครับผมมาดูพี่บัวเงินเล่นน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาดูนะครับผม เป็นธรรมชาตินะครับผมเราก็ต้องพาน้องช้างเรามาอาบน้ำคลายเครียดเดินผ่อนคลายนะครับผม <coughs> เดินชมหญ้ากินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของน้องช้างนะครับผมจะได้แข็งแรงนะครับผมจะได้ไม่เจ็บป่วยง่ายๆนะครับผม <coughs> อยู่กับที่ก็ไม่ดีนะครับผม <coughs> ก็ต้องออกมาเดินบ้างนะครับผมออกกำลังกายนะครับผมพี่บัวเงินนะครับผม โอ้นี่รอยน้ำตกฝนตกเมื่อคืนนะครับผม เพื่อสุขภาพที่ดีของน้องช้างนะครับผมสุขอนามัยนะครับผม แล้วก็ เดินออกกำลังกายอาบน้ำเล่นน้ำเป็นกิจวัตรประจำวันของพวกเรานะครับผมชาวช้างนะครับผมหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือ อาชีพควานช้างนะครับผมกลุ่มคนเลี้ยงช้างนะครับผม น่าเล่นมากครับผมโอ้นี่มาครับแม่โอ้ จะเล่นเลย
อยากกระโดดเลย
<laughs>
ละฝาก
ไปพี่บัวเงินไปหาพี่บัวเงินครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตาม โอ้ วิวสวยมาก โอ้ยสูงมากครับผม เฮ้ย นี่เครื่องสูบน้ำนะครับผม
โอ้ยพ่อ
โอ
ขับบอกว่าให้กวน้ซอย
น่าจะถึงที่ลงแล้วนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยว โอ้วิวทิวทัศน์สวยมากครับผม โอ้
<laughs> เดี๋ยว คือพ่อ โอ้พ่อดู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
แสงแดดแล้วร้อนอย่างไร
โอ้ โห โอ้โห โอ้เดิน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 อย่างเร็วครับผมเดินอย่างเร็วครับผม
วิ่งไปตรงนี้ก็ได้ดิ
เดินอย่างเร็วเลยครับผมเดินอย่างเร็วเลยครับผม ไปทางไหน ใช้ทางไป เร็ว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  นี่ดูดูดูโอ้ โอ้ดูดูดู โอ้โอ้รีบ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 มากโอ้อย่าอาบน้ำมากๆเลยนะครับผมดูโอ้ดู อาจจะสูงหน่อยนะครับผมทางขึ้นตรงนี้นะครับผม ดู อ๋อตุ้มตามตุ้มตามเลยครับผมพี่บัวเงิน โอ้ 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 อันนี้ลึกนะครับผมลึกนะตรงนี้ลึกนะครับผมลึกมากเลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมถ้าใจไม่รักนะครับผม ใจไม่รักเลี้ยงไม่ได้นะครับผมน้องช้างนะครับผมต้องใจรักนะครับผม ถึงต้องอาบน้ำนะผมวันหนึ่งก็2 รอบ3 รอบนะครับผม นะครับผมต้องใจรักนะครับผมไหนเจ้าตื่นเช้ามาก็ต้อง ทำความสะอาดนะครับผมจับ ที่นะครับผมทำความสะอาดที่นะครับผมให้กับน้องช้างที่หลับที่นอนนะครับผมเปลี่ยนหลักเปลี่ยนอะไร พาน้องช้างออกกำลังกายนะครับผมแล้วก็ต้อง ตัดหญ้าอีกนะผมโอ้ทำกิจวัตรประจำวันหลายอย่างครับผมกับน้องช้างนี่นะครับผม นี่อันนี้ก็ถึงเวลาก็มาอาบน้ำนะครับผมเย็นๆนะครับผมก่อนนอนนะครับผมก่อนค่ำนะครับผม ตอนเช้าก็1 รอบนะครับผม
มันลึกกว่าตรงนั้น
โอ้นี่นะครับผมโอ้นี่คือกิจวัตรประจำวันนะครับผม ของช้างนะครับผม เย็นมากเย็นเย็นโอ้มีเป่าน้ำเล่นด้วยครับผมพี่บัวเงิน สนุกใหญ่เลย นี่นะครับผมคุณตาก็60 กว่าแล้วนะครับผมช้างก็30โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้นี่ครับผมต้องรัดเข็มขัดนิรภัยนะผม โอ้หน้า เออดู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 เออไม่จะขึ้นหรือเปล่าจะขึ้นหรือเปล่าวันนี้ ดูโอ้ แต่ว่าไม่รุนแรงเหมือนกับพายเบนซ์เรานะผมพายเบนซ์เรานี่เล่นแรงกว่านี้นะครับผม แต่อันนี้ก็ว่าไม่แรงนี่ มุดมุดเลยนะครับผมดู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 นะครับผม โอ้นะครับคุณตาต้องเกาะไว้นะครับผม น่าจะขึ้นแล้วนะครับผม น่าจะขึ้นแล้วนะครับผมน่าจะขึ้นแล้วนะครับผม เป่าไหมเป่าไหม เป่าสาดเองสาดเองนะครับผมสาดเอง สาดเองสาดเองนะครับผม เอ้ยโอ้ ดูลีลาดูลีลา นะครับผม <laughs> น่าจะเสร็จแล้วนะผมน่าจะขึ้นแล้วนะครับผมพี่บัวเงินเรา นี่นะผมคือกิจวัตรประจำวันของชาวช้างนะครับผม นี่แล้วก็มอบความสุขให้เขานะครับผมความสุขให้เขาได้เล่นน้ำอาบน้ำนะครับผม <coughs> ดูเอาขึ้นแบบไหน ดูการขึ้นนะครับผม จึ๊บจึ๊บนะครับผม นี่นะครับผมนี่ดูลีลาดูลีลาปั๊บก็เป็นแบบเหมือนว่าเป็นบันไดเกลียวๆนะครับผมเป็นบันไดเกลียวๆเดินอ้อมนะครับผม ก็จะเป็นทางขึ้นได้นะครับผมไม่ใช่ว่าลงตรงๆผมนี่นะครับผมนี่ นะครับผมก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมเป็นสะพานบุญให้กับเราด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม นี่นะครับผม ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ